สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ ISC Thailand TV นะครับ วันนี้เราจะกำลังจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC-Dragon Online กันนะครับ นี่ครับ เขามีช่องทางการเติมเงินใหม่ของเขาก็คือเติมเงินด้วย AirPay นะครับ โอนมาที่เบอร์นี้ครับ ได้ point เพิ่มเหมือนกับ True Wallet นะครับ ตอนนี้ตลาดออนไลน์กำลังทำให้ภาษีในการขายของทุกชนิดเป็นศูนย์ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2560 เป็นต้นไป และนี่คืออัตราการ drop item ของเขานะครับ ไปเลยโปรโมชั่นกรกฎาคมเมื่อซื้อดาบแห่งเพลิง ฟรีเกียวสยบมารเมื่อซื้อ Winter Armor ฟรี Booster Shovel และนี่คือกฎของเซิร์ฟเวอร์กันนะครับนี่ครับ การรับ VIP ฟรีก็คือเข้าไปที่ mcdragon.net แล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์ ล็อกอินด้วย username แล้วก็ password เหมือนในเกมกันนะครับ กดแลกสินค้าที่อยู่ในแถบด้านขวาแล้วใส่โค้ด VIP ฟรีได้ VIP นะครับ ได้ 3 วัน และวิธีการเลือกเพศคือใส่ช่องเดิมกันครับ แต่ใส่เปลี่ยนเป็นพวกเนี้ยเล่น YouTube จะได้เมื่อครบ 500 วิว แต่แล้วถ้าเกิดว่าครบ 500 วิวเมื่อไหร่ ก็เอาไปให้แอดดูนะครับ นี่ครับช่องทางในการติดต่อครับ ว่าไงครับลงมือ ดูบรรยากาศเลยดีกว่า และเซิร์ฟนี้ก็มี สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับตามติดตาม วิธีการรับสัตว์เลี้ยงก็คือเข้าไปที่นี่นะครับแล้วก็ฆ่าหมูให้ครบ100ปั๊ง เท่าไหร่อยู่ แป๊บนึงไปดูก่อน นี่ครับ ต้องรับเควสจากป้าหมวยก่อน ความสามารถของหมูก็เท่านี้นะครับ วิธีขี่ฝังสัตว์เลี้ยงก็คืออันนี้นะ ฆ่าหมูให้มากกว่า100อ่ะ ประมาณ100ได้มั้ง ช่างเถอะ นี่คือวาร์ปต่างๆครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ